เอิ้นบักหนึ่งมาบักหนึ่งนั่งลง นั่งลง มาม่าจะทำคลิปเอานั่งลง เดี๋ยวจะเคลียร์ขี้หูให้ นั่งลง เร็วๆ โอ้ยเบิ่งในพี่น้องเบิ่งมันนั่งกวนข่อย ไหนดูหูซิให้หมอตรวจหูให้หน่อยซิไหนดู ปกติเบิ่งให้แม่มาเบิ่งก่อน เคลียร์ขี้หูก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งสิล่ะยามเฮาสิเคลียร์นะเบิ่งเบิ่งมาม่าสิเคลียร์ขี้หูให้ ให้ดู หูมันสกปรกเนี่ย แย่ มาเร็วมาเร็ว นอนลง เบิ้งอ่ะนอนลง เบิ้ง Good boy โอ้ยยามกูเอิ้นบักโดโดบักบอบบี้บักนะดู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 เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมาม่าดูให้ ว้าว มันสกปรกนี่เห็นไหม ให้เบิ่งให้เบิ่ง อยู่แต่กับหมา <laughs> บอบบี้ขี้ดื้อพี่น้อง ออกหรือยัง ออกหมดหรือยัง ไหนดูสิ ไหนดูฟัน ตรวจฟัน ดูข้างนี้ ดูข้างนี้ หันข้างมาเบิ้ง เบิ้ง เออ หันมา หันเบิ้ง เฮ็ดได้ทุกอย่างกับเธอ เบิ้ง เบิ้งมามาเบิ้งข้างนี้ให้เบิ้ง นี่ไหมมันสกปรกนี่ไหมเห็นบ่นี่ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับ ผมมาให้มามาเคลียร์ขี้หูให้ครับ เนี่ยสบาย feel มากเลยครับ ดูหน้าก็รู้แล้วเนี่ยว่าเขา feel มากอ่ะยิ้มหน่อยอ่ะยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้มสวยอ่ะยิ้มสวย <laughs> เดี๋ยวเอาแว่นตามาใส่ เอาไหม พี่น้องชีวิตนี่ อยู่กับหมา ยิ้มไหนดูฟันไหนดูฟันให้มามาดูฟัน
Even kijken.
ดูฟันโอเค ดูฟันหน่อย ดูฟันอ่ะเช็ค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 เนี่ยดูฟัน พี่น้องเบิ้งอ่ะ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  <laughs> โอเคครับ